ขายของใน ไอ จี ยังไงให้ปัง ขายของใน ไอ จี ยังไงให้ยอดขายพุ่งกระฉูดนะคะ วันนี้โค้ชแอ้นะคะ มาสรุปให้กับทุกๆคนนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ จากที่โค้ชแอ้นะคะ ได้ไป consult นะคะ นักเรียนประมาณเกือบ ยี่สิบ แบรนด์และซึ่งที่ที่โค้ชแอ้ได้ไปรวบรวมมาให้กับทุกๆคนนะคะ ที่สำหรับใครที่วันนี้สนใจเรื่องการเรียนเนาะปรึกษา consult branding สนใจเป็นมือใหม่ อยากจะทำ Instagram อยากจะขายของใน Instagram นะคะ ทุกคนสามารถสอบถามโค้ชแอ้ได้เลยเนาะพอดีพูดถึงเรื่องแบรนด์แล้วก็เลยอ่ะมาพูดเรื่องขายของแอบขายของนิดนึงเนาะแต่วันนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ไม่ต้องเสียใจเนาะวันนี้โค้ชแอ้มาสรุปให้ให้ทุกคนนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อเลยเนาะถึงแม้วันนี้คุณนะ แม้จะมียอดแค่ศูนย์ฟอนะ ถ้าทุกคนนะ เอาเทคนิคที่โค้ชแอ้สรุปมาให้กับทุกคนนะ ก็คืออันนี้โค้ชแอ้นั่ง checklist เลยว่า เอ๊ะ อันไหนเป็น เป็นข้อที่คนเนี่ยทำใน ไอ จี เนี่ยแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์เนี่ยที่ต้องทำใน ไอ จี เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ต้องขายของยังไงบ้าง โค้ชแอ้มาสรุปให้กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะอ่าสำหรับใครที่ดูโค้ชแอ้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโค้ชแอ้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพราะว่าเวลาที่โค้ชแอ้มีคลิปดีๆ หรือมีไลฟ์ในช่อง YouTube นะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ โอเค วันนี้จะมาสรุปให้ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ห้า ข้อสำหรับทุกคนด้วยนะคะ โอเค จะบอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ โค้ชแอ้ได้เริ่มมี consult หลายๆแบรนด์ แล้วก็โค้ชแอ้รู้สึกเลยนะ ว่าวิธีการเนี่ย ข้อผิดพลาดหลายๆคนเนี่ย ที่มาทำ Instagram ทำแล้วไม่ปังเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ย ในอ่า account ของเราใน ไอ จี ของเราเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ โอเค สำหรับอันแรกทุกคน ก่อนที่เราเนาะจะไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะ เราต้องเป็นลูกค้าด้วยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ไอเดียนะว่า เอ้ย คนที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย ที่เขาขายปังๆเนี่ย คุณอาจจะเริ่มจากอันนี้นะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยลองทำตัวเองเป็น เอ่อ เป็นลูกค้าดูนะคะ แล้วก็ลองไปแบรนด์ที่เราดูแล้วว่า เอ้ย ที่อะไรที่ใกล้เคียงกับเรา เราลองไปดูวิธีการที่เขาทำคอนเทนต์ เป็นวิธีการที่เขาเวลาคุยกับลูกค้า เวลาที่เขาตอบ inbox เวลาที่เขา process สำหรับใครที่ยังไม่มีไอเดียเลยนะคะ สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคน หลายคนที่โค้ชแอ้นะคะ ได้ไป consult เนี่ย จะเห็นเลยว่าเขาลืมคิดไปว่าในคนใน ไอ จี เนี่ย จะไม่เหมือนคนใน Shopee Lazada Shopee Lazada เนี่ยเขามาเพื่อที่จะขายของใช่ไหมคะ คือก็คือโพสต์โพสต์โพสต์ขายเนาะในแพลตฟอร์ม ก็เหมือนมามาแข่งกันขายของอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเขาจะดูที่อะไร ดูที่ราคาเป็นหลัก แต่ถ้าสมมติวันนี้เราเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มของ Instagram เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าคนใน Instagram เนี่ยเหมือนเราอย่างเงี้ย เวลาที่เรามาในเอ่อ Instagram เวลาที่เราเข้ามาใน ไอ จี เนี่ย สิ่งแรกที่เราจะดูก็คือเราเรามาติดตามคนที่เรา follow ใช่ไหม อาจจะเป็น ดารานักร้องหรือคนที่เป็นบล็อกเกอร์หรือเป็นร้านค้าที่เรารู้สึกว่าถูกจริตกับเรา อันนั้นก็เหมือนกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องรู้ว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย อะไรที่มันจะดึงดูดคนใน ไอ จี ถ้าวันนี้เรารู้ใช่ไหมคะ เรารู้แล้วเราสวมตัวเองเป็นลูกค้า หลายๆคนจะคิดว่าก็โพสต์ขายไปก็ได้นี่ใน ไอ จี ซึ่งแต่ก่อนน่ะมันได้ ถ้าคือก่อนหน้านี้เมื่อ ไอ จี แรกๆเนี่ย เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย คือคุณแค่โพสต์ขาย คุณอ่ามีคนขาย Facebook แล้วคุณมาขายใน ไอ จี เพิ่มอย่างเงี้ย คือคู่แข่งน้อยเนี่ย อันเนี้ยไม่มีปัญหาเลย แต่พอตอนนี้ถ้าสมมติเราโพสต์ขายอย่างเดียว ข้อผิดพลาดหลักๆเลยที่คนใน Instagram ที่โค้ชแอ้เห็นนะว่าเอ่อชอบบ่นว่าทำไมเอ่ออัลกอริทึมเนี่ย ปิดการมองเห็นไม่เปิดการมองเห็นเนี่ยสำคัญเลยคือเขาทำคอนเทนต์ที่น่าเบื่อทุกคน คอนเทนต์ที่น่าเบื่อส่วนมากที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช้ก็คือโพสต์ขายอย่างเดียว แล้วหวังว่าจะมีคนมาซื้อ หรือบางทีนะทุกคนทุกคนรู้ไหมว่าโค้ชแอ้เห็นบางคนเนี่ยยิง ad ไป ยิง ad ไปเนี่ยเอาโพสต์ที่เป็นโพสต์ขายของเนี่ยยิง ad ไป ทุกคนคือถึงคุณมีเป็นหมื่นเนี่ยยังไงก็ไม่ปัง มีหลายคนที่โค้ชแอ้ได้ไป consult แล้วโค้ชแอ้ก็ได้ไปแก้ หลักๆเลยเราต้องมองก่อนว่าจริตของคนใน ไอ จี เป็นยังไง เราต้องมองตัวเราด้วย บางคนเนี่ยก็จะมีบางร้านที่เวลาลูกค้ามา follow หรือมาไลค์อะไรเงี้ยก็จะ inbox ไป บางทีคนเขาไม่ชอบ โค้ชแอ้ก็ไม่ชอบ โค้ชแอ้เคยมีแบบบางแบรนด์เขามา inbox เลยนะ เวลาเราไป follow ใช่ไหมเอา personal account ของตัวเองเนี่ยไปเขาก็แบบมา inbox เลย ซึ่งเราไม่ชอบ อะไรที่ คนใน Instagram คนใน ไอ จี เนี่ยคือค่อนข้างมี privacy ก็คือมีความเป็นส่วนตัวทุกคน ถ้าไม่ชอบก็ unfollow ถ้าชอบก็จะ follow อ่าคนใน ไอ จี เป็นอย่างนี้โหดมากๆ ไม่เหมือนคนใน Facebook นะ เพราะว่า Facebook มันไม่เห็นว่าเราไป follow ใครบ้างนู่นนั่นนั่น แล้วฟีดเนี่ย ถ้าสมมติวันนี้เราอ่ะไม่ได้สนใจใน ไอ จี นั้นทั้งที่เรา follow นะทุกคน ถ้า ไอ จี เนี่ยในแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะไม่ส่งมาให้เราเขาคิดว่าเอ้ยช่วงเนี้ยเราไม่ได้ชอบอ่ะ account นี้เราไม่ได้ชอบ ไอ จี นี้เขาก็ไม่ส่ง feed มาให้เราคือเหมือนเหมือนกัน เวลาที่เราเนี่ยมาทำมาขายของใน ไอ จี เนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะโพสแต่ขายของซึ่งถ้าเป็นเราเราลองถามตัวเองดิว่าเราชอบหรือเปล่า เราไม่ชอบอยู่แล้วแน่นอนเลยแล้วถ้าเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าที่ใครที่ก็ได้ที่ขายได้ใครก็ได้ที่สามารถซื้อได้นะทุกคนโอ้โหยิ่งจะแบบ เหนื่อยเราจะเหนื่อยแล้วเราก็จะท้อโค้ชแอ้เชื่อเลยเพราะหลายคนเนี่ยเจอแบบทำมาเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมแบบทำ ไอ จี แล้วไม่ปังก็นี่แหละเราไม่รู้เราต้องกลับมามองย้อนดูตัวเองก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย เราเนี่ยทำตัวเองเนี่ยเป็นแบบว่าแม่ค้าที่ตลาดสดหรือเป็นแบบวิลล่ามาร์เก็ตอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะเวลาที่เราไปแบบ เอ่อตลาดสดใช่ไหมเราก็ดูแค่เอ้ยร้านไหนถูกนู่นนี่นั่นแต่วิลล่าคืออะไรของที่มันมีราคาแพงคือร้านค้าที่ดูแบบไฮโซอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องทำตัวเองให้เป็นแบบนั้นโดยที่คนเขาจะมาซื้อของของเราเขาต้องดูจริตของแม่ค้าแล้วจริตแม่ค้าเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงเขาจะรู้ได้จากเนี่ย เวลาที่คุณยิง ad โปรไฟล์ไปเนี่ยคนเขาจะดูจากเนี่ย คนใน ไอ จี ทุกคน จะบอกเลยว่าโค้ชแอร์ยิง ad นะ test ad มาเนี่ยจะบอกว่าคนใน ไอ จี เนี่ยเขาจะ พอเขาเห็นโพสต์ขายนะทุกคน น้อยครั้งมากที่เขาจะมา follow ถ้าวันนี้คุณอยากจะให้คนมาติดตามคุณนะ คุณต้องทำโพสต์ที่ให้ value ก็คือให้คุณค่าทุกคนไม่มีทางเลยที่วันนี้ถ้าสมมติเราเนี่ยยิง ad ไปอันแรกเลยนะเรายิง ad ไปเรายิง ad โปรโมชั่นไปเลยโปรโมชั่น ช่วงเนี่ยโปรโมชั่นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นู่นนี่นั่นที่เราตั้งใจไว้คือถ้าวันนี้มันเป็นเหมือนเราต้องดึงคนจากกรวยอะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนเหมือนกันหมดเลยคุณต้องทำให้คนเข้ามาหน้าร้านคุณก่อนทำให้คนมา follow คุณก่อนแล้วเกิด engagement แล้วคุณถึงขายไปคุณถึงไป retarget ทำไมโค้ชแอร์ถึงให้ทุกคนเนี่ยยิงแบบโปรไฟล์ก่อนแล้วถึงให้ไป retarget ในคลิปที่ผ่านมาโค้ชแอร์ก็พูดไปเนาะก็คือนี่แหละสำคัญคือจริตของคนใน ไอ จี จะเป็นแบบนั้นไม่มีทางเลยถ้าของเราไม่ถูกจริงๆของเราไม่ได้ลดราคาจริงๆคนใน ไอ จี ไม่ซื้อทันที เหมือนหลักการขายทั่วไปนะคะก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะทุกคนเวลาคนเนี่ยที่จะซื้อของเลยเนี่ยเห็นครั้งแรกแล้วตัดสินใจซื้อเลยของของนั้นต้องถูกแน่นอนอันนี้โค้ชแอดมั่นใจเลยจากการที่โค้ชแอดเป็นเซลล์มาสิบกว่าปี คือถ้าของไม่ถูกเลยนะทุกคนไม่มีทางที่คนจะมาซื้อของ แต่ถ้าวันนี้เราอยากจะให้คนเนี่ยเขาอะรักเราเราต้องดึงดูด ลูกค้าโดยคอนเทนต์ของเราแล้วเราต้องรู้ว่านิสัยของคนใน ไอ จี เนี่ยก็คือคุณต้องหว่านไปก่อน แล้วหว่านโดยใช้คอนเทนต์ที่น่าสนใจ ถ้าวันนี้คุณเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายพวกอาหารเสริม ขายพวกผลิตภัณฑ์ที่ดูแลตัวเอง วันนี้ต้องกลับมาดูก่อนว่าหน้าร้านของตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหน ดูน่าสนใจไหม โค้ชแอ้เนี่ย test มาหมดแล้ว โค้ชแอ้รู้เลยว่าแบบไหน work แบบไหนไม่ work อ่ะ เราต้องมาสรุปก่อน ไม่ใช่ว่าของตัวเองนะ ทุกคนตอนแรกโค้ชแอ้จะเอาของตัวเองให้ทุกคนดู อ่ะ ไอ จี อันแรกของโค้ชแอ้ที่ทำมา โค้ชแอ้คิดว่าจะคนใน ไอ จี เนี่ยจะเหมือนคนใน YouTube อ่ะ จะบอกเลยว่าไม่ใช่เลยทุกคน ไม่ใช่เลย คุณต้องมี คุณต้องรู้นิสัยของคนใน ไอ จี อ่ะ เดี๋ยวโค้ชแอ้ขอเปิดนี่ คุณจะต้องรู้เลยว่าถ้าคุณเข้ามาใน ไอ จี นี้ โค้ชแอ้ทำพอ โค้ชแอ้ปรับปุ๊บนะ ทุกคนรู้ว่านิสัยของคนใน ไอ จี เป็นยังไง แล้ว test ad เนี่ยไม่ได้ไม่เคย test ad ขายเลย แล้วก็ทุกคนที่มาติดตามใน ไอ จี ของโค้ชแอ้ โค้ชแอ้จะขายน้อยมากๆ เหมือนแบบขายประมาณสัก ให้คุณค่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ขายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้ขายแรงเลยนะทุกคน แบบขายน้อยมาก คอนเทนต์ให้ความรู้ หรือแบบพูดคุยกับคนที่เป็นฐานแฟน คือเราไม่ได้ขายแรงเลย เราแบบว่าเน้นให้คุณค่ามากกว่า คือทุกคนสามารถทำได้ แล้วพอเรารู้แล้ว แล้วคน <coughs> แล้วคนที่ใช่นะคะ เขาจะมาติดตามเราทุกคน มันจะค่อยๆโต มันจะเป็นแบบนี้ เขาจะไม่มีทางที่จะซื้อของของเราในครั้งแรกนะคะ อ่า โอเค ถัดมาอันที่สอง โค้ชแอ้ขอดื่มน้ำนิดนึง พอดีเพิ่งสอน private เสร็จนะคะ เออ เพิ่งสอน ออนไลน์ private เสร็จ อ่ะ โอเค ถัดมาอันที่สองนะคะ ก็คือคุณต้องมีธีม มีสีที่เป็นรูปร้านของคุณ คือคุณต้องทำให้ดูดีแล้วก็แตกต่างทุกคน เพราะว่าโค้ชแอ้เนี่ย จะบอกว่าตอนแรกโค้ชแอ้ทำนะ ไม่ได้มี ไม่ได้มีธีม ไม่ได้มีธีม มีสีอะไรเลยนะทุกคน คือแบบ คือแบบทำแบบว่าเหมือนเอาคอนเทนต์ใน Facebook อะมาลงอะทุกคน ก็จะดูแบบว่า จริงๆโค้ชแอ้ลบได้นะ แต่โค้ชแอ้ไม่ลบ เนี่ย โค้ชแอ้ก็จะคือเป็นแบบว่าทำให้ทุกคนรู้ไงว่า เออเนี่ย มันดูแบบไม่ค่อยแบบ attractive มันดูธรรมดา มันดูแบบลงแบบอย่างเงี้ย มันก็ดูธรรมดา มันไม่ได้ดูดึงดูดใช่ไหมทุกคน อ่ะ พอเรารู้แล้วว่า เอ้ย เราจะเอาเทคนิคไหน โค้ชแอ้ก็มานั่ง recheck กับตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันอยากจะโตใน ไอ จี นะ ไม่ใช่แบบว่าเหมือน เหมือนมาสอนเนาะใน ไอ จี แต่ว่า ไอ จี ของตัวเองไม่โตเลย นู่นนี่นั่น ก็เลยเริ่มมานั่ง recheck กับตัวเองแล้วว่า เอ้ย เราจะเริ่มยังไงดี เราจะทำ ไอ จี ยังไงของเราให้ปังนะคะ ก็พอมาปรับปุ๊บ นี่ทุกคน คือเราอย่าเอาคอนเทนต์ใน Facebook หรืออย่าเอาคอนเทนต์ใน YouTube อะมาลงใน ไอ จี มันไม่โอเค อันนี้คือโค้ชแอ้บอกเลย คือลงมาลงปุ๊บ เนี่ยพอปรับปุ๊บให้เป็นทิศทางเดียวกันทุกคนพอมันมีธีมของตัวเองปุ๊บพอปรับปุ๊บเนี่ยเออโค้ชแอ้รู้สึกว่ายอดฟอลเพิ่มขึ้นเลยนะทุกคนเพิ่มขึ้นทุกแบบวันละห้าสิบวันละร้อยคนเลยคือจากที่ที่ติดอะที่มันแบบติดเพดานอะ คือเราต้องมีจริตของเราทุกคนแล้วพอโค้ชแอ้ยิ่งทำโค้ชแอ้ยิ่งรู้ว่าเอ้ยแบบนี้มันใช่แล้วมันเป็นตัวเราด้วยทุกคนคือเราพอ พอเรามีธีมเราทำธีมเสร็จปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ สิ่งสำคัญทุกคนโค้ชแอ้เนี่ยไปนั่ง recheck เลยนะว่าโค้ชในเมืองไทยเนี่ยมีใครแบบทำสไตล์ไหนบ้างส่วนมากก็จะเป็นแบบแนวมินิมอลใช่ไหมแต่ว่าโค้ชแอ้ชอบสไตล์เนี้ยโค้ชแอ้รู้สึกว่าเอ้ยแบบนี้เป็นตัวฉันฉันพยายามจะสื่อสารข้อมูลในเรื่องการขายในเรื่องการขายของออนไลน์ในการสร้างตัวตนบน Instagram หรือเทคนิคการยิง ad คือก็ใช้เทคนิคเนี้ยมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนพอเรารู้ธีมสีของเราแล้วเราต้องแตกต่างอย่างเช่นใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะที่เป็นแบรนด์สมมติเราเป็นตัวแทนในแบรนด์แบรนด์หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ สามารถเอารูปแบรนด์มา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  adapt ใช้ได้นะทุกคนแต่ เราควรใส่รูปเราควรปรับเปลี่ยนไม่ใช่เอารูปจากแบรนด์เนี่ยมาลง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 อย่างเดียวคือมันไม่ได้ดูแตกต่างเพราะอะไรแล้วถ้าสมมติคุณเอารูปแบรนด์มายิง ad นะอันนี้จะบอกจะบอกกับทุกคนเลยเวลาที่เรายิง ad ในหนึ่งรูปอย่างนี้ใช่ไหมคะอัลกอริทึมของตัว Facebook Instagram เนี่ย คนแรกเนี่ยสมมติรูปแรกคือโค้ชแอเชื่อเลยรูปแรกก็คือเจ้าของเจ้าของแบรนด์เขาจะต้องยิงก่อนใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสื่อพอเราเป็นตัวแทนปุ๊บเราไปยิง เรายิงอันที่สองเรายิงคิวที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ามันจะกลายเป็นคอนเทนต์ที่ ซ้ำๆเดิมๆทุกคนมันจะกลายเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ที่ซ้ำๆเดิมๆพอเรายิงคอนเทนต์ที่ซ้ำๆเดิมๆจะทำให้ค่า ad ของเราเพิ่มขึ้นแล้วการนำส่งของตัวรูปรูปนั้น ad ของเราเนี่ย มันจะดูน่าเบื่อแล้วบางทีเนี่ยเราจะยิง ad ไม่ผ่านเพราะว่าเหมือนวันนี้เราเราเราโดนแจกเปอร์ชัวใช่ไหมเรากำลังทำเปอร์ชัวแต่เป็นเปอร์ชัวซ้ำๆอ่ะเราเดินไปที่ไหนก็มีแต่เปอร์ชัวซ้ำๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดูน่าเบื่อ อ่ะใน Instagram ก็เหมือนกันบางทีเนี่ยใน ad ad นึงเนี่ยถ้าเป็น ad ที่เป็นจากแบรนด์มานะคะเราต้องเอามาปรับให้เป็นสไตล์เรามีรูปเรามีลูกเล่นเรามีอะไรที่เป็นเราด้วย เพราะว่าไม่งั้นน่ะหรือโพสต์เนี้ยอย่างเงี้ยโพสต์ที่มันดูแบบซ้ำๆเนี่ยไม่ได้ดูแบบว่า ไม่ได้ดูแบบว่าเป็นเป็นตัวเราอะถึงแม้เราเป็นตัวแทนเราก็สามารถสร้างตัวตนของเราได้นะคะทุกคนก็คือการที่เราเนี่ยทำแบรนด์เราก็คืออาจจะใส่รูปของเราในทุกๆรูปเลยนะทุกคนคือเราทำไปเหอะเพราะว่าคนจะได้ การตลาดที่ดีที่สุดก็คือต้องทำให้คนจดจำเราก่อน มันจะเป็นกรวยที่โค้ชแอ้เคยสอนทุกคนไปก็คือ คุณต้องหนึ่งคุณต้องดึงดูดสองคุณต้องทำให้คนจำคุณได้ทุกคน เหมือนเวลาที่เราไปร้านร้านค้าร้านอะไรก็ตามอย่างเงี้ย อย่างน้อยเนี่ยพอเราได้ยินชื่อมีสินค้าสองตัวใช่ไหมคะ อ่ะ เป็นมาม่ากับ something ชื่อแบรนด์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าวันนี้เราอยากอยากจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราก็ต้องเลือกมาม่าเพราะว่าเรารู้จักมันอยู่ใน memory ของเราอยู่แล้ว อารมณ์เดียวกันเลยทุกคน สิ่งที่เราต้องทำให้คนเขาจดจำเราได้คือคือสร้างความแตกต่าง เราต้องมีแบรนด์ของเราถึงแม้เราเป็นตัวแทน เราจะต้องทำรูปของเรา ถ่ายรูปของเราทำรูปของเราให้ดูดีทุกคน อันนี้แหละสำคัญ ถึงแม้คุณเป็นตัวแทนคุณก็สามารถสร้างความแตกต่างของแบรนด์ของคุณได้ หน้าร้านของคุณได้นะทุกคน คุณแอเชื่อว่าแบรนด์เขาไม่ได้ fix หรอกว่าคุณจะจำเป็นจะต้องใช้รูปนั้น แต่ว่าถ้าเป็นรูปราคาหรืออะไรเงี้ย คุณสามารถมา adapt ใช้ได้นะคะ ส่วนข้อสามนะคะ ข้อที่สามเลยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ ที่โค้ชแอ้พูดไปตั้งแต่แรกที่ทำตัวใหญ่อยากจะขีดเส้นใต้ให้กับทุกคนเนาะ เวลาที่โค้ชแอ้ไปดูเพจหลายๆคนเนาะที่มาติดตามเอ่อดูใน ไอ จี เนี่ย หรือคนที่ที่มา consult กับโค้ชแอ้โค้ชแอ้เห็นแล้วโค้ชแอ้จะเป็นลมทุกคน เหมือนกัน คือตอนตอนที่โค้ชแอ้ทำแรกๆ คือมันเหมือนอารมณ์เดียวกันเลย คือคือโค้ชขายอย่างเดียวทุกคน ต้องบอกทุกคนก่อนว่าเราไม่ใช่ Shopee Lazada นะทุกคน เราเป็น เราอยู่ใน ไอ จี เราไม่ใช่ เราต้องสร้างความอยากคนใน ไอ จี เข้ามาเพื่อทราบ เพื่อเสพอะไรบางอย่าง เสพไลฟ์สไตล์แม่ค้า เสพจริตของแม่ค้า มาเสพรูปของเรา คือถ้าจะให้ดีนะสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะทำมาใน ไอ จี เนี่ย หนึ่งเดือนแรกเนี่ย อยากจะให้ตีมือตัวเองไว้ก่อน อย่าเพิ่งโพสต์ขาย ให้คุณเนี่ยทำคอนเทนต์ value ก่อน อย่างน้อย สิบ สิบสอง อันน่ะ ทุกคนใน สิบสอง ช่องของคุณเนี่ย รูป สิบสอง ช่องของคุณ คุณต้องให้คุณค่าก่อน ถ้าคุณเป็นคนใหม่นะทุกคน เหมือนโค้ชแอ้เนี่ย โอ้กว่าโค้ชแอ้จะขายคอร์สคอร์สแรกนะทุกคน โค้ชแอ้เนี่ยทำคอนเทนต์เนี่ยสามเดือน ทำจนกว่าจะมีคนมาถาม คือก่อนหน้านี้โค้ชแอ้ทำอ่า Facebook มาแบบปีสองปีแล้วอะปีนี้ปีที่สองแล้วอะทำออนไลน์ทุกคน คือช่วงแรกไม่ได้ขายเลยทุกคน ขายได้ตอนไหนเลยไหมขายตอนที่มีคนมาถามซื้อทุกคน เพราะว่าเราเน้นให้คุณค่าให้ value ถึงแม้คุณไม่ใช่โค้ชครูแบบโค้ชแอ้แต่คุณต้องทำคอนเทนต์ที่มี value ทุกคนจะแอบบอก อันนี้คือ key แพงเลยก็คือสินค้า <coughs> สินค้าเท่ากับเอ่อปัญหาเท่ากับสินค้า ถ้าคนไม่มีปัญหา อ่า คนก็ไม่มีทางซื้อของของเรา อย่างเช่น หลอดไฟ เพราะมันมืด อ่ะเขาเลยทำหลอดไฟมา รถ แต่ก่อนคนขี่ม้าใช่ไหมคะ อ่ะ แต่เขาอยากไปไว เขาก็เลยทำรถ ทำเครื่องบิน เห็นไหม นั่นแหละคือเวลาที่มีปัญหาปุ๊บ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าคุณอยากจะขายได้และขายดีทุกคน ก็คือคุณต้องหาปัญหาของคนที่ใช้สินค้าของคุณให้เจอ โห ทุกคน เหมือนโค้ชแอร์เนี่ย นั่งทำคลิป โอ้ เอา inbox มาดูเลยนะ ยิ่งเราทำคลิปใช่ไหมคะ inbox โค้ชแอร์จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น มีคนมาถามเยอะ โค้ชแอร์ก็โอเค งั้นเดี๋ยวโค้ชแอร์ทำคลิปตอบให้นะคะ ก็อารมณ์เดียวกันเลยทุกคน คือมัน มัน มันเหมือนอย่างนี้ คือพอโค้ชแอร์รู้ว่าปัญหาของคนอยู่ที่ตรงนี้ ยิ่งเรารู้ปัญหาคนเยอะ คนที่เป็นฐานแฟนของเรา คนที่เขามาติดตามเรา เรายิ่งจะมาทำคอนเทนต์ แล้วยิ่งถ้าเรานะรู้ปัญหาของคน เราจะเหมือนหมอเลยทุกคน เราจะทำตัวเองให้เป็นหมอเลย คนจะรู้จักเราเลยว่าเราเป็นหมอ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้น เหมือนคุณอ่ะ จะไปซื้ออา อา อาหารเสริมอะไรบางอย่าง มีคนหนึ่งที่ดูเป็น professional มากเลย กับคนที่เป็นใครก็ไม่รู้มาขายแบบดูแปลกๆ เฮ้ย ของปลอมหรือเปล่า เราต้องคิดเลยใช่ไหม อันคนนึงอ่ะเป็น professional มากเลย จริงๆมันอาจจะเป็นของจริงทั้งสองอันนะ แต่รู้สึกว่าคนนี้ดู professional อีกคนดูเหมือน เฮ้ย ขายของปลอมหรือเปล่าอ่ะ ดูแบบหน้าร้านแบบ เนี่ยคือคนใน ไอ จี เขาจะตัดสินแบบนี้เลยทุกคน ตัดสินจากรูปธีมแล้วก็ภาพของคุณนะคะ โอเค ถัดมาอันที่สี่ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ คุณขายของใน ไอ จี นะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวโค้ชแอร์แชร์ bio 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 คือตรงไหน bio ก็คือตรงนี้ที่เขาเรียกกันนะคะทุกคน คือตรงนี้ นี่ อ่ะ ตรงนี้คือ bio ก็คือสิ่งแรกนะที่คุณต้องให้เลยก็คือคุณต้องบอกเลยว่าคุณน่ะจะมาแบ่งปันอะไร คุณจะมาให้อะไรกับคน คุณต้องพูดไปเลย อ่ะ ถัดมาคุณต้องบอกว่าคุณมีบริการอะไร คือหลายๆคนเนี่ย แล้วส่วนบอกว่าพวกส-เอ่อ ส่งฟรีหรืออะไรอย่างเงี้ย ผ่อนจ่ายเงี้ย ให้ ให้เอาไปไว้อยู่บรรทัดที่สามทุกคน อย่าเพิ่งมาเอามาไว้บรรทัดแรก แต่เราควรให้คุณค่าคนก่อนทุกคน คนในออนไลน์เนี่ยเซนส์เร็วมากๆเลยนะทุกคน คุณต้องให้คุณค่าคนก่อนแล้วคุณถึงจะรับ give ก่อนค่อย take อ่า เหมือนโค้ชแอร์เนี่ย ครูสอนเยอะมาก สอนคลิปเยอะมาก แต่ก็ ก็ถ้าเหมือนเราให้ก่อนอะ คือถ้าวันหนึ่งเขายังคน คนยังไม่มาติดตามเรา คืออย่างน้อยถ้าเขาชอบเราเขาก็มาติดตามเรา อย่างน้อยคุณก็ได้ฐานแฟนเพิ่มขึ้น แต่ถ้าวันไหนเขาต้องการจะใช้บริการของคุณ ซื้อของของคุณเขาจะนึกถึงคุณ อันนี้คือโค้ชแอดทำมาแล้วโค้ชแอดรู้ว่าวิธีการนี้ work จริงๆนะคะ ถัดมา อ่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะทุกคน เคล็ดลับข้อที่ห้าเลยก็คือคุณต้องทำ SEO SEO ก็คืออะไร อันนี้นะคะอ่ะที่โค้ชแอ้บอกไป ปกติเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะชอบใส่ชื่อแบรนด์ของตัวเอง แต่ถ้าเราเป็นแบรนด์ใหม่ทุกคน อยากให้ทุกคนเนี่ย บอกไปเลยว่าวันนี้ทำอะไรอยู่ วันนี้ ขายอะไรอยู่ ขายอาหารเสริมยี่ห้อนี้แบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บริการเป็นอะไรอ่าให้เราเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาคนที่ search หาอย่างเงี้ย เออ ขายของอย่างเงี้ย เนี่ย คนเขาจะเห็นเลยว่าเออเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคำว่าขายของทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูจากตรงนี้เวลาที่คนหา แล้วก็อีกอันนึงก็คือแท็ก นี่ เห็นไหม คือคุณต้องมี Hashtag อะไรที่เป็นเกี่ยวกับสินค้าของคุณ เพราะคนเขาจะ search ดู เนี่ย คนเขาจะ search ดูจากตรงนี้นะคะ เนี่ยทุกคนก็เอา อันนี้คือแอบบอกทุกคนเลย คุณสามารถเอาไอเดียของคนที่ทำในอันเนี้ยเอามา adapt ใช้เป็นของตัวเองได้เลยนะคะ โอเค อ่ะ วันนี้ก็มาให้ไอเดียกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถย้อนไปได้นะ เพราะว่าโค้ชแอทำเป็น episode เนาะมาให้กับทุกคนพอดีเรื่องการขายของออนไลน์เนี่ยมีคนมาถามโค้ชแอเยอะเหมือนกันสำหรับตัวในในตัว Instagram คือหลักๆเลยก็คืออยากจะสรุปให้กับทุกคนก็คือ คุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของคุณเป็นใคร สินค้าของคุณแก้ไขปัญหาคนได้ยังไง แล้วคนแบบไหนที่เป็นฐานแฟนของคุณ ยิ่งคุณ niche คุณเจาะจงมากไปยิ่งเท่าไหร่นะคะ ยิ่งจะทำให้คุณเนี่ยเจอลูกค้าที่ใช่ แล้วการแข่งขันเรื่องราคาเนี่ยจะเป็นเรื่องท้ายๆ คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้คนรักคุณ เหมือนเวลาที่คนมาเรียนกับโค้ชแอร์ใช่ไหมคะ โค้ชแอร์จะบอกเลย ถ้ามีคนมาทักใน ไลน์ โอ เอ นะ ถ้าไม่ได้มาจาก YouTube นะคะ โค้ชแอร์จะให้ทุกคนเนี่ยไปดูมาดูในช่อง YouTube ก่อน เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเขาชอบจริตแบบโค้ชแอร์หรือเปล่า ชอบการสอนแบบโค้ชแอร์หรือเปล่า อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง ถ้าสมมติใครที่ ทำ personal brand ก็อาจจะทำใน ไอ จี ด้วย แล้วก็มาทำในช่อง YouTube ด้วย เหมือนเป็นการรีวิวอะทำให้คนรู้ว่าเราเป็น professional ในเรื่องเรื่องนั้น แต่ถ้าใครเนี่ยอาจจะเริ่มจากการทำ Instagram ก่อน แต่ว่าโค้ชแอร์เนี่ยถนัดเรื่องการสอนด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมาสร้างตัวตนในหลาย ๆ ช่องทางนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามโค้ชแอร์นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องการทำออนไลน์บน Instagram ทำการตลาดบน Instagram อยากจะมีหน้าร้านแบบสวยๆ อยากจะมีหน้าร้านแบบดีๆ อยากให้โค้ชแอร์มาช่วยออกแบบหรือติดปัญหาเรื่องการทำ Instagram ยิง ad ต่างๆนะคะ วันนี้โค้ชแอร์มีคอร์สนะคะ ราคาแบบถูกมากๆเลยเนาะ ทุกคนคือมี private นะ เพราะว่าโค้ชแอร์รู้สึกว่า พอพอเป็นเต็มวันปุ๊บเนี่ยคนจะรู้สึกว่ามันค่อนราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าโค้ชแอ้ก็มีเป็นแบบ private หนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนโค้ชแอ้เดี๋ยวยังไงสำหรับใครสนใจก็สามารถนะทักอ่า ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้เลยนะ เดี๋ยวโค้ชแอ้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้กับทุกคนนะคะ หรือใครที่มีคำถามเนาะเรื่องการทำ Instagram สามารถสอบถามโค้ชแอ้มาได้เลยเนาะคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ